นี่คือเวทมนต์สุดท้ายก็คือนวด กดบอกหาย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 อ้วน หายกินหายกินหายกินการเสียง
พี่หมอพาสวย
วันนี้นะคะเรามีลูกค้า VIP ที่สุดนะ เพื่อที่จะปรับรูปหน้านะคะ ใครที่หน้าใหญ่กังวลหน้าอ้วน แล้วอยากหน้าดูเล็กลงนะคะ เตรียมรอคลิปนี้เลย อันนี้ก็คือจะทำเลยนะคะ ไม่ไปยาชากลัวไหมคะ
กลัว
<laughs> นี่ดูรูปหน้านะคะ ใครที่แบบว่านี่มองแก้มเต็มนะคะ แล้วก็แอบแบบมีกรอบหน้าไม่ชัดมีเนียง เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่หมอออยจะจัดการยังไง เป็นไงคะเจ็บไหม เจ็บ แต่หน้านิ่งมาก
เธอเคยรู้สึกไหมได้ยินบ้างไหม
อันนี้จะเห็นเงาด้านข้างว่าตอนนี้มุมนี้เล่มแสงเยอะเลย หันอีกข้างหนึ่งค่ะข้างนี้เห็นไหมว่ามุมที่เล่นแสงจะเป็นเงาด้านข้าง ไม่ใช่ตรงแนวเฉดนี้ที่เราสร้างขึ้นใหม่เห็นไหมว่าข้างนี้เรียวและยก แต่ข้างนี้ยังบานป่องๆออก แต่อย่าลืมว่าเดี๋ยวกรามเราเก็บอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้เรา smooth ให้มันดีขึ้น แต่ข้างนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ ได้เวลาทำต่ออีกครึ่งข้างนะคะ เริ่มจากการใช้ฟิลเลอร์ปรับรูปหน้ายกโครงหน้าขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ตัว Radiesse Plus นะคะ ในการเก็บกรอบหน้าให้คมชัดแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้รูปหน้าที่มีความดูเรียวขึ้น หน้าดูกระชับนะคะ เหนียงดูหายไปด้วยล่ะทุกคน ไปดูผลลัพธ์เต็มที่กันเลยจ้า เนี่ยแล้วมันสู้แสงทั้งสองข้างแล้วตอนนี้ความพุ่งไฮไลท์ คือได้อยู่
โอ้
ต้องการเสียง
เจ็บโอ้ยเจ็บ
แปะอยู่หัวคิ้วพอแบบ พอผมไม่ต้องเกรงแล้วค่ะ หลับตา หลับตาเฉ
เอาก็บอกว่าหลับตา
ยๆจะหลับให้ฉีดยา
ไม่ต้องยี้ตาม อืม
โอ้เจ็บ
นี่คือเวทมนต์สุดท้ายก็คือนวด กดบอกหาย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 อ้วน หายกินหายกินหายกิน แล้วก็ไม่ต้องกินด้วยแล้วรับรองหน้าเรียว